ข้อหกค่ะ ให้ P Q R เป็นประพจน์นะคะ ซึ่งทำให้ประพจน์ P แล้ว Q แล้วนิเสธ P แล้วนิเสธ R นะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ ประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ โอเค เหล่านี้นั่นเอง เอ่อ อันดับแรกก็คือน้องๆต้องหาค่าความจริงของ P Q และ R ก่อนนะคะ ว่า เอ่อ มันมีค่าความจริงเป็นอะไร แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเข้าไปแทนค่าในสมการนะจ๊ะ โอเค เราเริ่มกันเลยนะคะ เอ่อ พี่ปั้นตัวนี้เขาบอกว่าอยากได้ค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ อ่ะ อันนี้พี่ปั้นเอาเท็จไปให้นะจ๊ะ เท็จนะ ทีนี้ถ้าเท็จเนี่ยเครื่องหมายถ้าแล้ว โอเค เรายังจำเอกลักษณ์ เอ่อ ถ้าแล้วกันได้นะคะว่าถ้าเครื่องหมายถ้าแล้วเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยอยู่หนึ่งกรณีก็คือ จริงแล้วเท็จ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกนะคะแน่นอน อันนี้ก็ต้องเป็นจริงแน่นอนนะคะ จริงแล้วด้านหลังต้องเป็นเท็จนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นเท็จกับเราด้วยนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ พี่ปั้นใช้ตัวหลังก่อนนะคะ เอ่อ เท็จตัวนี้ก็คือเป็นจริงแล้วเท็จเช่นกัน แต่พอถัดมาเนี่ยตำแหน่ง P เนี่ยมันเป็นนิเสธ เพราะฉะนั้น P โดดเดี่ยวของเขาจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะเป็นเท็จ ส่วน R เดี่ยวๆของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นจริงนะคะ แล้วน้องค่อยเอามันเนี่ยกลับเข้าไปใน เอ่อ อีกตัวหนึ่งนะคะ พี่ปั้นก็โยงนะ เอา P ตำแหน่งนี้ค่ะ ไปแทนตำแหน่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ของน้องก็จะได้เป็นเท็จค่ะ ตัวนี้ของน้องได้เป็นเท็จแล้ว ค่า Q นะคะ ค่า Q เพื่อให้มันเป็นจริง ค่า Q นี่ไม่ต้องสนใจก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เพราะว่ายังไงก็ตามอ่ะ เครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าด้านหน้ามันขึ้นต้นด้วยค่าเท็จนะคะ ยังไงมันก็จริงอยู่ดีนะคะ โอเค ที่แน่นอนก็คือจะมี เอ่อ สรุปเลยที่แน่นอนเรารู้แบบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ P นะคะ ก็ต้องเป็น เอ่อ เท็จนะคะ ส่วน R ก็ต้องเป็นจริงแบบนี้นะคะ Q เนี่ยไม่ต้องไปสนใจ เขาเป็นอะไรก็ได้ก็ปล่อยเขาไปนะคะ เราเอาสองตัวที่รู้และทราบค่าแน่นอนก่อนนะคะ ก็คือก้อนนี้นะจ๊ะ ถัดไปจ้ะ เอ่อ ตัว P นะคะ ตัว P ก็คือเป็นเท็จ อ่า พี่ปั้นเริ่มแทนเช็คใน ในช้อยแล้วนะคะ P เป็นเท็จ อ่ะ แน่นอนเลยตัวนี้ Q เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีค่าความจริงเป็นจริง โอเค P เป็นเท็จนะคะ แล้ว Q เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ R เป็นจริง เอาล่ะ Q Q อันนี้ก็ Q Q นะ อันนี้ก็ R R เป็นจริง อ่ะ พี่ปันเขียนทดไปให้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะลบเส้นบางเส้นออกไป ลบเส้นนี้ออก เดี๋ยวน้องจะงงนะคะ โอเค พี่ให้เวลาน้องว่าเราจะตอบช้อยอะไรนะคะ พี่ว่าน้องบางคนน่าจะได้แล้วนะ อ่ะ เฉลยนะคะ ก็คือช้อยข้อสี่นะคะ สาเหตุที่เฉลยช้อยข้อสี่ก็เพราะว่า เอ่อ เราอะรู้สองค่าที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะว่าค่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็คือตัว P กับตัว R เพราะฉะนั้นตัว Q ตัว P กับตัว R เนี่ยแน่ๆน้องลองใส่ดู ปรากฏว่าตัวเนี้ยข้อหนึ่งอะ Q เราไม่ทราบค่าถูกไหมคะ แล้วด้านหลังอะด้านหลังตัวเนี้ยนะ ของเขาอะดันเป็นเท็จ เพราะว่าเครื่องหมายเนี่ยเป็นเครื่องหมายและ และนี่เป็นเท็จง่ายมาก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเท็จ เท็จหรืออะไรก็ไม่รู้ คือถ้า Q อ่ะเป็นตัว T ก็จะเป็นจริง แต่ถ้า Q เป็นเท็จก็เป็นเท็จนะ เพราะฉะนั้นน้องอย่าไปมโนเองเด็ดขาด ห้ามนะคะ อ่ะ ถัดไปตัวนี้นะคะ ข้อสามก็เหมือนกัน ข้อสามอ่ะ พี่ปั้นแทนค่าลงไปนะคะ เอ่อ อันนี้เป็น F หรือ T อันนี้หนูจะได้จริง จริง อ่ะ ได้จริงแล้วนะ มาเข้าคู่กันนี้ ทีนี้ว่าตัว Q เราก็ไม่ทราบค่าไงคะ ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นหนูห้ามมโนเองเด็ดขาด โอเคนะคะ ตัวนี้จ้ะ ช้อยข้อ อุ้ย พี่ปั้นขอแก้ ช้อยข้อสี่นะจ๊ะ ช้อยข้อสี่เนี่ย P เป็นเท็จ Q เป็นอะไรก็ไม่รู้ อันเนี้ยเท็จแน่ๆล่ะ ก้อนนี้นะ เท็จแน่ๆ เท็จหรือจริง หรือเนี่ยเป็นจริงง่ายมาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยน้องเป็นจริงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ต้องมานั่งแบบ เอ๊ะ จะต้องขึ้นอยู่กับตัวนี้ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ